จ้ะสวัสดีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ช่องโชคตา Channel เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็บ่ทันได้ออกไปไสดอกก็สิกำลังเดินทางจ้ะบ่แม่น บ่ทันได้ออกไปไสอ่าเดินทางสิไปรับคนทำงานเขาเจ้าไปอบรมเนาะพิเศษมื้อนี้ก็เลยอ่ารับผิดชอบเป็นคนขับสิไปรับเพิ่นกินข้าวเที่ยงไปเนาะกำลังกินข้าวเที่ยงกันนะ ตอนนี้เที่ยงยี่สิบกว่านาทีพี่น้องต่างคนก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วเวลาเข้าทางนี้จะบ่บ่ปานใดเพราะว่าน้ำเพิ่นบ่ค่อยมีฝนตกมาก็จั่งค่อยมีมาเอาให้เห็นนี่นะจ๊ะนี่อันนี้หนองบ้านดงจ้ะนี่หนองบ้านดงจ้ะถ่ายเอ่อวิวเส้นทางจากหมู่บ้านออกมาสิออกไปอำเภอบ้านไผ่ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งเนาะมีงานมีการกันหลายแล้วบ่น้อผู้ใดก็ได้มีงานมีการก็ติดต่อมาได้เด้อจ้ะเด้อเบอร์โทรก็ใช้เบอร์เดิมศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สาม สอง หก หก เก้าจ้ะอ่า เฟซบุ๊กก็อาจารย์น้อยอิเล็กโทนจ้ะยังรับผิดชอบพี่น้องคือเก่ารับใช้อยากได้หมอร้องหมอลำหรือว่าอยากได้วง backup อยากได้อิเล็กโทนจ้ะเครื่องเสียงเวทีจ้ะมีชุดตั้งแต่มินิจนว่าฮอดอ่าใหญ่จ้ะจนฮอดพู้นล่ะเวทีคอนเสิร์ตพู้นล่ะจ้ะติดต่อมาได้เด้อจ้ะฝากเนื้อฝากตัวนำพี่นำน้องเราทางพี่แล้งฝนตกมาก็พอได้มาใส่ข้าวก็บ่ตกอีกสองสามมื้อมันก็แห้งจ้ะทางรู้สึกว่าจะบ่สะดวกปานใดจ้ะมือถือก็จับเอา <laughs> ถ่ายบรรยากาศออกจากบ้านถนนจากหนองมะเขือมาบ้านดงจ้ะก็สิบ่บ่ปานใดเนาะจ้ะเพราะว่าถ้าไปเส้นโคกสำราญมันก็สิไกลอีกประมาณสองโลก็เลยลัดมาทางลงข้ามหนองมานี่จ้ะเส้น จี พี เอส ล่ะจ้ะคันมาตาม จี พี เอส เขาสิให้มานี่ Siri สิบอกมาทางนี้เลยจ้ะมันสิใกล้แต่ทางดีคือไปเส้นโคกสำราญน่ะจ้ะแล่นรถเร็วก็บ่ได้ลูกหมากบ่ดี <laughs> ทางขรุขระจักหน่อยจ้ะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้ อันมันสิขับรถลำบากนะจ๊ะ ก็เลยลาพี่ลาน้องกันส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อแลงกลับมาพุ้นละจั่งสิมาอัดคลิปเล่นดนตรีลง อันบ่ทันมีนักร้องบัดนี้ก็สิเอาลายแห่ไปให้ฟังกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า